ตอนที่สิบเก้า เชื่อมโยงเหนี่ยวนำ นี่คือกลไกที่ทำให้โลกของเธอหมุนไงล่ะ นี่คือกระแสของวัตถุที่กำลังหมุนวนด้วยความเร็วสูง แรงเหวี่ยงของมันจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำ ให้โลกเกิดการหมุนรอบตัวเอง และเกิดการเคลื่อนที่พร้อมกับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ และเป็นสนามแม่เหล็กที่เชื่อมโยงเป็นระบบสุริยะจักรวาล เชื่อมโยงเป็นระบบกาแล็กซีทางช้างเผือก และสุดท้ายก็เชื่อมโยงเป็นระบบเอกภพ เขาตอบ อย่างไรนะ เหนี่ยวนำ เหนี่ยวนำอะไร เชื่อมโยง เชื่อมโยงอย่างไร ผมถาม เธอลองนึกถึงภาพอย่างนี้นะ สมมุติว่า เธอถือลูกบอลไว้ในมือลูกหนึ่ง ถ้าบอลนั้นมีของเหลวบรรจุอยู่ข้างในจำนวนหนึ่ง แล้วเธอก็จับมันเหวี่ยงเป็นวงกลมให้ของเหลวภายในเกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน จากนั้นเธอก็วางมันลงกับพื้น เธอจะเห็นว่าลูกบอลนั้นหมุนรอบตัวเอง มันคือกลไกแบบเดียวกันที่ทำให้โลกของเธอหมุนรอบตัวเองได้ เขาอธิบาย เพียงแต่อัตราความเร็วของการหมุนระหว่างเปลือกที่อยู่ภายนอกกับความเร็วของของเหลวที่อยู่ภายในนั้นจะแตกต่างกันมาก หากคิดอัตราส่วนแล้วจะเท่ากับ หนึ่งในสิบสองส่วน ซึ่งถ้าโลกของเธอหมุนด้วยอัตราความเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อรอบ ดังนั้นอัตราความเร็วของกระแสวัตถุธาตุที่เราเห็นอยู่นี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับ สอง ชั่วโมงต่อหนึ่งรอบ หรือถ้าคิดเป็นความเร็วที่อยู่ใกล้เส้นรอบวงของโลก ก็จะราว สองหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าว เร็วมากเลยนะครับ ผมอุทานเบาๆ และเนื่องจากอัตราความเร็วระหว่างของเหลวที่เคลื่อนตัวกับแผ่นเปลือกโลกมีความแตกต่างกันมาก ตรงจุดที่เรายืนอยู่นี้จึงเกิดการเสียดสีอย่างมหาศาล หากเธอสามารถได้ยินเสียงการเสียดสีนี้ได้ เธอจะรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวมากกว่านี้ มันจะดังยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูระเบิดพร้อมกันเป็นพันๆลูก เขาอธิบายเพิ่ม หืม ผมกำลังสงสัยว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสนามแม่เหล็กโลก ผมถามเพราะกำลังนึกภาพตาม ตอนที่เธอจับลูกบอลเหวี่ยงเป็นวงกลมนั้น เธอต้องทำให้มันเคลื่อนที่ใช่ไหม ของเหลวในนั้นจึงจะเกิดการเหวี่ยงและเกิดการหมุนรอบตัวเอง เขาถาม อืม ใช่ครับ ผมตอบ แต่ในความเป็นจริง โลกของเธอไม่ได้ถูกกระทำจากภายนอก เหมือนกับที่เธอทำกับลูกบอล ในทางกลับกันของเหลวเหล่านั้น ถูกเหวี่ยงจากภายในโดยแรงระเบิดที่เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดแบบอัตโนมัติคือ โลกจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแทน ซึ่งทิศทางของมันคือจะไปตามโครงข่ายสนามแม่เหล็กที่ถูกกำหนดไว้ นั่นคือภายใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์ โดยโครงข่ายดังกล่าวส่วนหนึ่งมีจุดกำเนิดมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกด้วย ซึ่งปรากฏการณ์ที่ทำให้เธอรู้อย่างแน่ชัดว่ามันกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คือแกนหมุนของโลกจะเอียง เทียบง่ายๆกับลูกข่างที่เธอชอบเล่นกัน หากมันหมุนแบบแกนตั้งตรง มันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหน แต่ถ้ามันเอียงเมื่อไหร่มันจะเคลื่อนที่ เขาอธิบาย แล้วสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นตอนไหนครับ ผมถามอีก ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ถ้ามีการเคลื่อนที่ โดยเฉพาะการเคลื่อนที่หมุนเป็นวงกลมหรือเป็นวัฏจักร มันจะเกิดสนามแม่เหล็กตามมาเสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเล็กๆ ที่เธอใช้ในชีวิตประจำวัน หรือจะเป็นการหมุนรอบตัวเองของโลก สนามแม่เหล็กนี้จะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง จนมันเกาะเกี่ยวกันเหมือนเป็นห่วงโซ่ที่ร้อยเรียงเข้าด้วยกัน สนามแม่เหล็กหนึ่งก็เชื่อมโยงกับอีกสนามแม่เหล็กหนึ่ง ทุกๆสนามแม่เหล็กจะต้องมีส่วนหนึ่งส่วนใดเชื่อมโยงกับสนามแม่เหล็กอื่นเสมอ ไม่ว่าสนามแม่เหล็กนั้นจะเล็กหรือใหญ่ สนามแม่เหล็กเล็กก็จะเชื่อมโยงกับสนามแม่เหล็กเล็ก เพื่อที่จะก่อตัวเป็นสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ หากสนามแม่เหล็กใดที่ไม่มีความเชื่อมโยงกัน ไม่ส่งผลต่อเนื่องกันและกัน เขาจะถือว่าสนามแม่เหล็กนั้น เป็นสิ่งแปลกปลอม เหมือนกับที่พวกเธอสร้างสนามแม่เหล็กปลอมขึ้นมามากมาย ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กขนาดเล็กภายในร่างกายของเธอ จนทำให้เกิดความผิดปกติต่อระบบต่างๆ เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าสนามแม่เหล็กไหนปลอม สนามแม่เหล็กไหนจริง ผมถาม สนามแม่เหล็กจริงจะต้องส่งเสริมซึ่งกันและกัน มันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของระบบใหญ่ ซึ่งระบบที่ใหญ่ที่สุดคือระบบเอกภพที่จะต้องมีการเชื่อมโยงและสอดคล้องกันตลอดเวลา เธอรู้ไหมว่าตัวเธอเองก็ปลดปล่อยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาตลอดเวลาเหมือนกัน เขาอธิบายพร้อมกับตั้งคำถาม อืม ไม่รู้ครับ มันมีด้วยหรือ แล้วมันเกิดจากอะไรครับ ผมถาม หากเธอพิจารณาลักษณะทางกายภาพของจิตที่เป็นตัวเธอหรือกล่องพลังงานของเธอ ที่เรามักจะเห็นเป็นแสงนั้น โดยระบบการทำงานของมันก็เกิดจากการหมุนวนด้วยความเร็วที่สูงมากเช่นกัน สูงจนเกิดปรากฏการณ์เป็นแสงสีขาว ซึ่งกล่องพลังงานนี้เองที่ทำหน้าที่สร้างรูปธรรมให้เป็นกายภาพของเธอขึ้นมา โดยการเหนี่ยวนำสสารเริ่มต้นที่อยู่รอบตัวมันให้ก่อเป็นรูปร่างตามรหัสที่ถูกกำหนดไว้ และทุกกระบวนการการก่อรูปที่อยู่รอบๆกล่องพลังงานเหล่านี้ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กย่อยๆขึ้นมาจำนวนมาก เขาอธิบาย ผมบอกตามตรงนะครับว่าไม่สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้เลย อาจจะเป็นเพราะสมองผมไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับรู้เรื่องราวพวกนี้ก็ได้ ผมแสดงความคิดเห็น และตัวจิตนี่เองที่ทำหน้าที่ผลิตคลื่นความถี่ในย่านต่างๆ ออกมาอีกมากมาย ตั้งแต่คลื่นความถี่ต่ำสุดจนไปถึงสูงสุด เพื่อให้มันเดินทางไปตามสนามแม่เหล็ก จากตัวมนุษย์เชื่อมไปกับสนามแม่เหล็กอื่นๆ ที่มันมีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งนี่คือที่มาของความสามารถในการควานหาข้อมูลจากจักรวาลภายใต้การทำงานของจิต เขาอธิบายต่อ ผมไม่กล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าผมเข้าใจ ผมตอบ ช่างเถอะ อีกไม่นานเธอจะเข้าใจกัน เธอจะเข้าใจมันทั้งหมดได้เอง แต่ไม่ใช่จากการอธิบายของฉัน หรือจากใครๆ เธอจะเข้าใจมันด้วยตัวของเธอเอง เพราะทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นกระบวนการภายในจิต หรือกระบวนการภายนอก มันจะปรากฏเป็นผลลัพธ์ ให้เธอต้องประประหลาดใจกับการค้นพบองค์ความรู้ จนสามารถนำไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อย่างไร้ขีดจำกัด เขาทิ้งท้าย นับจากนี้เป็นต้นไป เราจะเดินทางเข้าสู่ส่วนที่เป็นเนื้อในของโลกแล้ว ที่ผ่านมายังเป็นแค่ส่วนของเปลือกโลกเท่านั้น เขาพูด หา นี่เราเพิ่งอยู่แค่เปลือกโลกเองหรือครับ ใช่แล้ว ด้านหลังของเรานี้คือผนังที่มีลักษณะเป็นมวลแข็งหรือแผ่นเปลือกโลก ซึ่งจะมีความหนาหลายสิบกิโลเมตร แต่ถึงแม้ว่ามันจะหนาขนาดไหน แต่ก็ยังถือว่ามันแค่แผ่นบางๆ เมื่อเทียบกับมวลของโลกทั้งหมด ในส่วนของแผ่นเปลือกโลกนั้น มันก็จะมีรอยแยกบ้าง เป็นโพรงบ้าง เป็นรูเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ตามแต่รูปธรรมชั้นสูง ผู้ทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบจะกำหนดเอาไว้ เพื่อให้มีการผ่องถ่ายน้ำหนักมวล จนเกิดความสมดุลของพื้นผิวดาวที่อยู่เหนือขึ้นไป เธอสามารถสังเกตภาวะการของโลกได้ง่ายๆว่าอยู่ในสภาวะปกติหรือไม่ จากการปะทุของภูเขาไฟบนพื้นผิวโลกนี้แหละ เมื่อไหร่ที่มีการปะทุหรือการระเบิดมาก นั่นแสดงว่าโลกกำลังขาดความสมดุล ไม่ว่าจะเป็นด้านน้ำหนักมวลบนพื้นผิวดาว หรือด้านพลังงาน ถ้าโลกอยู่ในสภาวะปกติ จะไม่มีภูเขาไฟระเบิดหรือแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเลย ทั้งสองสิ่งนี้จะมีความสัมพันธ์กันเสมอ เราจะไปกันต่อแล้วนะ เธอพร้อมไหม พร้อมครับ ผมตอบ